สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะมาว่ากันในเรื่องการเงินการงานสุขภาพแล้วก็เรื่องทั่วไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแยกคลิปความรักเป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไป วันเดือนปีเกิดเช่นเคยค่ะ เช็คได้ที่ใต้คลิป ช่วงแรกนะคะ เราจะดูเป็น สิบ ใบก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาว่ากันในช่วงสถานการณ์รายเดือน จะได้ ดูว่าเอ๊ะ ช่วงไหนเราจะทำอะไรหรือควรจะหลีกเลี่ยง หรือว่าจะลงทุนอะไรยังไงก็จะได้มาดูกันนะคะ แต่มันอาจจะไม่ละเอียดเท่าคลิปรายเดือนที่ออกในตามปกติ อันนี้นะสามารถกลับมาดูได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ เอาล่ะ มาว่าด้วยใบแรกก่อน มาดูกันว่าการงานปีนี้ภาพรวมทั่วไปมีอะไรที่ชาวราศีสิงห์ ต้องเตรียมตัวกันบ้าง เดือนนี้นะคะนายปีนี้ Nine of Wands สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือมีการเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะคะ มีการปรับอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะ ทีนี้ไพ่ประกบข้างๆเป็น Seven of Wands ไพ่แห่งความลับ Page of Pentacles นะคะ เรื่องของเงินทอง และ Eight of Cups Nine of Pentacles ขึ้นในตำแหน่งอนาคตและ Magician ปีนี้มีโอกาสดีๆในเรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าอาจจะเขาเรียกว่า Seven of Swords งานบางงานที่เป็นงานธุรกิจสีเทาหน่อยอาจจะ อาจจะเป็นงานที่ทำเงินให้คุณ เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ The Strength จนไพ่ราศีสิงห์เกิดขึ้นมา Ten of Wands ปีนี้งานค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะหลังกลางกลางปีเป็นต้นไปนะคะ จะเป็นช่วงที่มีงานเต็มไปหมดเลย อู้ นี่ Queen of Wands ทำธุรกิจได้เลย Five of Pentacles เอาล่ะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Nine of Wands นะคะ ปีนี้อย่างที่บอกว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรหลาย ๆ อย่าง มองการไกลเห็นไหมคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อรักษาสถานภาพหรือว่าปรับทุกอย่างให้มันดีขึ้น อ่ะ Page of Pentacles ว่าด้วยเรื่องเงิน Seven of Swords มีความลับทางธุรกิจหรือความลับในที่ทำงาน ปีนี้จะเป็นปีที่เราต้องไปรับรู้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ หรือว่าเรื่องของเราไม่สามารถที่จะไปเผยแพร่ให้คนอื่นฟังได้ ปีนี้เราเห็นว่าอาจจะมีคนมาเล่าอะไรเราให้เราฟังค่อนข้างเยอะอะค่ะ แล้วก็กลายเป็นความลับที่มันคับอกเราต่างหาก เอ่อ Eight of Cups เห็นว่าบางคนอาจจะมีการเพิ่งลาออกจากงานมาในปีที่แล้วในสองสามเดือนที่สองสามเดือนปีสองปี จะบอกว่ายังไงอะคือวันนี้ทำคลิปก็คือช่วงธันวาเนาะน่าจะมีจังหวะหลายๆบางคนเนี่ยลาออกจากงานในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้ก่อนภายในปีเอ่อปีหกสี่นะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนสายงานไปเลย ทีนี้ช่วงกลางปี Nine of Pentacles และ Magician บอกว่ามีโอกาสลู่ทางที่ดีในการทำธุรกิจปีนี้อย่างที่บอกแต่ว่าการงานที่เราจะได้ที่จะมาในอนาในในลู่ทางที่ดีของอนาของของการงานเราเนี่ยมันจะเป็นสายงานที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยหรือเป็นงานที่ บางครั้งมันก็จะมีมาเรื่องของธุรกิจสีเทาคือมันอาจจะไม่ค่อยตรงมาตรงไปมีลับลมคมในเล่ห์เหลี่ยมอะไรบางอย่างแต่ว่ามันสามารถสร้างเงินให้เราได้ไอ้ธุรกิจสีเทาเนี่ยไม่ไม่จำเป็นว่าต้องผิดกฎหมายตลอดเวลานะคะอย่างเช่นบางคนขายลอตเตอรี่ที่ถูกต้องนะก็โอเคหรือบางคนทำขายขายเครื่องดื่มมึนเมาหรือเปิดร้านเปิดผับอะไรพวกนี้ก็จะเป็น ก็มีโอกาสที่จะทำธุรกิจสร้างเงินให้กับเราได้หรือว่าในอีกในหนึ่งนะคะไพ่เปลี่ยนแปลงคือบางคนจบครูมาแต่ว่าไปขายรถไปเป็นเซลล์รถแล้วโอ้ยขายดีจริงๆเลยหรือว่าบางคนจบ ไอ ที มาแต่ว่ายังแต่ว่าอยากเปิดธุรกิจทำอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะมันจะไม่ตรงกับสายที่เราเคยทำมาแต่ว่า จะมีโอกาสทำเงินช่วงประมาณมีนาเมษาพฤษภาจังหวะนั้นจะดีมากนะคะทีนี้มาดูในช่วงกลางกลางปีมาหน่อยค่อนกลางปีมา Strength Ten of Wands และ Queen of Wands งานเข้าไม่ขาดมือเลยนะแต่ว่างานค่อนข้างหนัก เหมือนคุณจะต้องขึ้นเป็นหัวหน้านะ Queen of Wands เป็นคนตัดสินใจเป็นคนนำทีมทีนี้งานมันก็จะประคองเข้ามาให้บอกว่าคุณอาจจะต้องทำงานกับคนที่เก่งมากมีความสามารถค่อนข้างเยอะแต่เขาค่อนข้างจะดื้อดังนั้นชาวราศีสิงห์จะปราบสิงโตจะทำยังไง กัดกันให้ได้สู้ไม่ได้นะคะสู้กันนี่ตายไปข้างหนึ่งเลยดังนั้นต้องใช้มัทุรสวาจา ใช้ความอ่อนโยนสยบความเข้มแข็งลงไปแต่ต้องเด็ดขาดนะคะจะตามใจอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมีจุดยืนแล้วก็สามารถแล้วคุณจะสามารถนำทีมไปได้บางทีคนในที่ทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ร้ายช่วงกลางๆปีมาเนี่ย จะได้ทำงานกับคนเก่งแต่คนเก่งจะมีอีโก้ค่อนข้างสูงคนจะเก่งกว่าต้องต้องมีวิธีต้องรู้วิธีเข้าหาตะล่อมตะล่อมอย่างเงี้ยนะค่อนข้างจะต้องดีลดีลลำบากนิดนึงแต่คุณจะต้องสามารถนำเข้าไปได้ Queen of Wands คุณทำได้เป็นคนที่มีเสน่ห์ในการทำงานนะคะ Ten of Wands บอกว่าอย่างที่บอกมา ปีนี้เป็นปีที่งานเข้าค่อนข้างเยอะแล้วงานบางงานเนี่ย คุมคนอื่นไม่ได้ก็อาจต้องมารับผิดชอบและต้องจัดการให้มันเรียบร้อยนะ Five of Pentacles ปีนี้มีการเงินค่อนข้างดีแต่ว่าเราเห็นอาจจะเป็นไปได้ปีนี้จะมีหนี้ก้อนใหญ่ที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองอย่างเช่น ออกรถอันนี้แน่นอนหนี้ระยะยาวหรือบางคนผ่อนบ้านหรือบางคนเอามาทำธุรกิจอะไรหลายๆอย่างก็ เป็นหนี้ที่จะเป็นเงินก้อนที่สามารถดูแลได้นะคะเอามาต่อยอดกับความมั่นคงของตัวเองอันนี้จะเป็นภาพรวมโดยทั่วไปสุขภาพ นอกจากออฟฟิศซินโดรมแล้วก็เครียดเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมีอย่างหนึ่งก็คือโอเค นอนดึกดื่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารกินอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องถูกตามหลักสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองโอเคเดี๋ยวมาดูในช่วงที่เป็นจังหวะของแต่ละเดือนนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาล่ะได้ไพ่ในแต่ละเดือนมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจังหวะเดือนไหนมีอะไร ควรจะทำอะไรในแต่ละเดือนจังหวะจะเป็นยังไงเนาะ มกราคมกุมภามีนาสามเดือนแรกจะมีให้ระวังเรื่องนี่ไงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการ มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมีการมีเกณฑ์การย้ายงานในปีนี้นะคะใครที่กำลังคิดจะย้ายสาขาหรือไปทำหรือ เปลี่ยนสาขาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเปลี่ยนอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่เปลี่ยนบริษัทหรือว่าย้ายสาขางานหรือบางคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองเปลี่ยนลายสินค้า เปลี่ยนคู่ค้าเปลี่ยนทำเลนะคะก็เป็นไปได้ปีตอนต้นปีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสมีจะ มีเกณฑ์ที่จะต้องไปเป็นหนี้ธนาคารหรือมีคนหยิบยืมหรือว่ามีปัญหาการเงินสักหน่อยนะอาจจะต้องเอาเงินที่เคยที่ตัวเองมีเก็บเงินเก็บเนี่ยเอามาใช้เพื่อเอามาหมุนเวียนในธุรกิจหรือการทำงานเป็นการตั้งต้นของตัวเองปีนี้ถ้าถามถึงลูกหนี้นะสามเดือนเนี่ยสามเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยเขาจะเงียบๆไปเลยอาจจะได้คืนมาในช่วงประมาณมีนาอันนี้ต้องรอและใส่ใจเย็นๆนะคะ ไพ่อธิบาย Seven of Wands ไพ่บอกว่า ปีนี้ถ้าคุณกำลังจะสอบนะคุณค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวมีเกณฑ์มีความเครียดค่อนข้างเยอะแต่ช่วงสามเดือนแรกถ้าไปสอบสัมภาษณ์งานที่ไหน ให้ใจเย็นๆโดยเฉพาะสถานที่ใกล้บ้านหรือใกล้น้ำคุณจะมีภาษีดีกว่าคนอื่นมีโอกาสได้ย้ายไปตรงนี้นะ มีโอกาสได้ทำงานใกล้ใกล้บ้านใกล้น้ำแล้วก็มีการสอบแข่งขันเป็นไปได้ค่ะสอบชิงทุนได้ถ้าทำนักเรียนนักศึกษามีสติปัญญาเพียงแต่ว่าอาจจะค่อนข้างกังวลจนลนอย่างเงี้ยที่เราเห็น เมษาพฤษภามิถุนาอ่าดีนะเดือนนี้ Three of Wands Knight of Swords The Hierophant เดือนนี้อาจจะดูเหมือนลุ่มๆดอนๆแต่เราบอกเลยว่าการทำงานสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนให้ความเมตตานะคะ Knight of Swords อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าก็อาจจะเป็นอคติส่วนตัวแต่จะเคลียร์ได้ไพ่ดาบตัวนี้ เป็นแค่คำนินทาลอยๆมาอันนี้ไม่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ Three of Wands จะเจอทีมทำงาน อาจจะเป็นทีมที่เขามีประสบการณ์ทำงานระดับอินเตอร์มาหรือทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือเราต้องไปรับผิดชอบตรงนี้ ซึ่งจะได้รับการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วคุณจะสามารถสร้างชื่อตัวเองได้ ใครที่จะลงทุน ทำกิจการเมษาจังหวะดีมาก พฤษภาก็เบาๆนิดนึงนะคะ จะให้ดีคุณต้องมีที่ปรึกษา จะต้องมีเพื่อน มีใครสักคนที่เคยทำหรือมีประสบการณ์ให้คำแนะนำมากิจการจะไปโลดแล่นฉิว ปีนี้บางคนมีโอกาสถูกส่งไปอบรมหรือไปดูงานต่างประเทศด้วย ท่ามกลางความนินทาและหมั่นไส้ของเพื่อน ปีสะช่วงนี้นะคะสามเดือนนี้เมษาพฤษภามิถุนาให้ระวัง เนี่ยเราเห็น ผู้ใหญ่เอ็นดูมากๆนะคะทำโปรเจกต์ส่งขึ้นไปก็มีโอกาสได้รับแล้วก็ได้เงินเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย แต่เพื่อนไม่โอเค เพื่อนที่ เขาเรียกว่าในทีมคุณอะโอเคมากๆ ทีมคุณเป็นทีมเก่งมีประสบการณ์ แต่คู่แข่งของคุณและคนในที่ทำงานเขารู้สึกไม่โอเค เขารู้สึกว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างลำลำเอียง ดูรักดูเอ็นดูเราเกินไป แต่แต่จริงๆก็คือผลงานเรามันดี ดังนั้น เดือนสามเดือนนี้กลางกลางเดือนกลางกลางปีช่วงช่วงไตรมาสที่สามเขาเรียกอย่างนี้ไหมประมาณสามเดือนนี้ระวังอย่างเดียวระวังคำติฉินนินทาระวังเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะคะก็รู้แล้วตั้งสติตัวเองเพราะว่างานของคุณมันไปได้ดีอยู่แล้วดังนั้นอย่าเอาอารมณ์ไปเล็กๆน้อยๆกับ อะไรที่มันเบี้ยบ้ายรายทางอะ ถัดมาค่ะกรกฎากรกฎาสิงหา กันยา Oh my gosh เอาละจังหวะดีมากเราบอกเลยการจะขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ King of Swords Judgment และ The Sun บุญภาวาสนาส่งมาถึงตรงนี้ ใครที่รอคอยอะไรอยู่คุณจะได้ตามปรารถนาตามสมประสงค์ของคุณ จะก่อตั้งบริษัทจะสอบชิงทุนจะไปเรียนต่อ จะขอโครงการหรือว่าขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนก็อยู่ในสามเดือนนี้ เป็นช่วงที่จังหวะดีต่อชีวิตต่อจะดวงเจ้าชะตามากเลย แต่บอกก่อนว่ามันไม่ได้ง่าย King of Swords คุณขึ้นเป็นคนการการที่คุณจะขึ้นไปปกครองใครมันไม่ง่ายหรอกค่ะ มันไม่ได้เดินขึ้นบันไดอ่ะ คุณอาจจะต้อง บันไดของคุณมันอาจจะเต็มไปด้วยอุปสรรคบ้าง แต่คุณมีดาบในมือ แต่คุณดูนะ คือคิงในสำรับเนี้ย ดาบเขาวางข้างๆ อาวุธของเขาคือหนังสือ คุณต้องมีความรู้ คุณต้องมี information ที่จะเอาไปต่อสู้ได้ แต่ judgment กำหนดมาแล้ว The Sun ความสดใสสว่างรุ่งโรจน์ หน้าที่การงานใครจะทำอะไรในช่วงนี้ ทำไปเลยค่ะ ดวงพุ่งมากเลย กรกฎาสิงหากันยาเนี่ย หลังเดือนเกิดของคุณไปนี่เจริญรุ่งเรืองสุดยอดมาก หมดเวรหมดกรรมกันได้ตรงนี้ Why the lover ขึ้นมา พร้อม Wheel of Fortune เห็นไหมเราบอกแล้วว่านี่ถ้าเกิดว่าเป็นดูเรื่องตำแหน่งความรักนี่แต่งงานเลยนะ เจอคนถูกใจในช่วงนี้เลย แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องการงานอะไรที่อยากได้อะไรที่ชอบ คุณจะได้ในช่วงนี้ จดไว้เลยค่ะ โดยเฉพาะหลังเดือนเกิดเป็นต้นไปนี่คือจังหวะที่ดีที่สุดในในปีนี้ที่เราเห็นนะคะ The Sun ขึ้นพร้อมกับ Wheel of Fortune The Lover สิ่งที่พึงพอใจ Judgment ฟ้าส่งมาอุปสรรคจะสลายไปทั้งสิ้น King of Swords เดือน สาม เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีมาก ๆ ของราศีสิงห์ ปลายปีมาคุณได้ Page of Pentacles <gasps> Ten of Cups Eight of Cups จบแล้วงานเลี้ยงต้องเลิกรา ไพ่บอกว่าเดือนนี้ก็จะซาซาลงหน่อย ซึ่งแต่ถามว่ามันอยู่ตัวแล้วอ่ะมันเหมือนถ้าเกิดคุณทำธุรกิจหรือว่าทำโปรเจกต์หรือทำอะไรในที่ทำงาน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทุกอย่างนิ่ง เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยร้ายแล้วนะคะ ทุกคนต่างทำงานของตัวเอง ส่วนคุณ Ten of Cups ได้มีความสุขในการทำงาน เราเห็นคุณมีความสุขในการทำงาน สามารถแบ่งเวลาให้คนรัก ให้ที่ทำงานให้ครอบครัวได้ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับครอบครัว หรือลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน อันนี้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งดีเลย Eight of Cups บอกว่า แต่มันจะมีโปรเจกต์ที่คุณรู้สึกว่ามันทำไปได้ แล้วคุณจะต้องส่งต่อให้คนอื่นทำแทน แล้วคุณไปเริ่มอะไรใหม่ ๆ แต่เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มีความสุขค่อนข้างดี แต่ถามเรื่องเงินช่วงนี้เงินอาจจะ drop ลง ความหรูหราฟู่ฟ้ามันอาจจะ drop ลงความ mass อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันจะติดตลาดไปแล้วคุณทำงานได้ง่ายขึ้น แต่คนอย่างคุณราศีสิงห์คุณออกไปแสวงหาเรื่องอื่นๆใหม่ๆ Page of Cups พูดถึงเรื่องครอบครัว Queen of Cups นี่ก็ครอบครอบครัวไพ่ตัวนี้ขึ้นมา ถึงบอกว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่าจะได้ทำอะไรที่แบบสมใจตัวเอง อยากทำมานานเดือนนี้คุณจะได้ทำกำไรไหมไม่รู้แต่มีความสุขมากๆ จะลงทุนถ้าเปิดธุรกิจกับครอบครัวกับคนรักกับคู่แต่งงานกับพ่อแม่ญาติพี่น้องช่วงนี้ดีมากนะคะ Page of Cups Queen of Cups แล้วก็คนบางคนอาจจะได้เปิดบริษัทเขาเรียกว่ามีสาขาย่อยออกลูกออกหลานแตกลูกแตกหลาน ใครที่ทำ Home Office ก็จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลย อืมเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ช่วงต้นอาจจะยากๆนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาขลุกขลัก แต่ว่าหลังเมษาเป็นต้นมา เราว่าดีมากๆ และไปพีคสุดในเดือนเกิด อันนี้ลองลองดูนะคะ ก็แต่ต้องบอกก่อนนะว่าพอเราบอกว่าเฮ้ยมันจะเจ๋งคุณนอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ถ้าหรือไม่ก็ถ้าคบแต่กับคนเดิมๆเจอแต่คนกลุ่มเดิมๆบางครั้งมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน คุณจะต้องพาตัวเองไปเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและดวงกำลังขึ้นนะคะ ราศีสิงห์เอาล่ะมาดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร บางทีนะเราดูไพ่แบบเนี้ย ตอนเนี้ยเรายังคิดอะไรไม่ออก แต่ถ้าเกิดมีปัญหาคุณกลับเข้ามาฟัง ไพ่ขึ้นเหมือนกันหมด แต่คุณจะสามารถหาคำตอบได้ด้วย keyword เหล่านี้คำตอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ โอเค มาดูไพ่ใบแรก Be courageous สู้ค่ะ อย่าไปกลัว จัดไปเต็มที่ คุณทำได้ คุณไม่ต้องมีอะไรที่จะ worry เลย ไปต่อ ยังไงก็ตาม มันโอกาสมันมาแล้วนะคะ คุณต้องแบบมีกำลังใจเข้มแข็งแล้วสู้ต่อค่ะ ถัดมาไพ่บอกว่า start anew อะไรที่มันพังไปแล้วก็เลิกก็ก็ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นใหม่ หรือบางครั้งเนี่ยนะ อะไรที่มันคุณทำมานานแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work คุณไปคุณก็เปลี่ยนทำใหม่ เริ่มต้นใหม่ คุณคือกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตนี้มันจะเป็น keyword อีกอันนึง และใบสุดท้าย put the other first อันเนี้ย put the other first เนี่ยคุณเห็นว่าบางครั้งเวลาที่เราทำอะไรก็ตาม บางทีเราจะคิดถึงตัวเองตัวเองตัวเองตลอดเวลา บางทีบางงานมันเป็นเรื่องของคนอื่น หรือว่ามันเป็นลำดับของคนอื่น หรือมีคนอื่นที่เหมาะสมกว่า หรือเขาจำเป็นกว่า Put the other first ให้คนอื่นทำก่อนก็ได้ ลองมอบหมายงานให้คนอื่นลองดู หรือว่า รอคิวให้เขาทำให้เขาได้เป็นคนโซโล่ขึ้นมา เดี๋ยวในทีมอะค่ะ ลองจัดการ manage ดีๆ หรือว่าโปรเจกต์บางอันถ้ามันไม่จำเป็นคุณก็ต้องหยุดไว้ก่อน แล้วไปทำไอ้ที่มันสำคัญก่อน อันนี้คือ keyword เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าคุณรู้สึก เอ๊ะคิดไม่ออกหาทางออกไม่เจอ ลองกลับมาฟังแล้วตอนนั้นนะคะ คุณจะได้คำตอบให้กับตัวเอง โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปติดตามรับชมรับฟังเรื่องความรักนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคลิป รายเดือน อันนี้เราออกทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงธันวาเนาะ เดี๋ยวมกราก็จะเป็นช่วงต้นต้นปีปีใหม่อยู่บ้านฟังคลิปนะคะ โอเค เจอกันสวัสดีค่ะ